สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน วันนี้ยายสิทำอาหารเช้า คือกล้วยนะคะ กล้วย กล้วยห่อแผ่นสด แผ่นสดปอเปี๊ยะนะคะ โอ้ยายสิหั่น หั่นกว้างไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนะคะยายสิแช่แผ่นปอเปี๊ยะก่อนค่ะ ยายสิก็จะตัดแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ โอ้ตัดสดๆ ตัดเป็นสี่ แผ่นหนึ่งสี่สี่ แผ่นหนึ่งได้สี่แผ่นค่ะ ต่อจากนั้นยายสิก็จะแช่น้ำ นี่เลย ให้มันพอนิ่มๆ พอนิ่มแล้วยายสิก็จะห่อ นี่ใส่สองอันได้อยู่ โอ้นิ่มไป ยายสิก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอ รอน้ำมันร้อนก่อนค่ะ ร้อนร้อนยายสิก็จะคลุกไข่อีกทีหนึ่งนะคะ คลุกไข่ คลุกไข่นี่ยายสิก็จะใส่ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ใส่น้ำตาลช้อนชา แล้วก็เกลือ เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะยายสิใส่นิดหนึ่ง แล้วก็ตี ต่อจากนั้น ต่อจากนั้นยายสิก็จะเอาปอเปี๊ยะลงที่ไข่นะคะ ลงที่ไข่ให้หมดเลยค่ะ นี่ง่ายดี สไตล์ยายสิ แล้วก็คุกๆใส่ลงไป ใส่ลงไป ง่ายๆค่ะ อยู่ต่างประเทศไม่ต้องเรื่องมากค่ะ นี่เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อจากนั้นยายสิก็จะกลับ โอ้โห น่ากินมาก นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ได้ไหมเฮ้ยพูดอย่างนี้เหรอเราไม่ต้องไปลุ้นเยอะขนาดนั้น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ที่เคารพ
คุยถึงขั้นรู้กันในวงประชุมว่ายี่สิบล้านพูดแบบนี้ยี่สิบล้านพูดแบบนี้หัวคะแนนจะเอายังไงถ้าส่งคนแข่งมีเรื่องการฟังเสียง
ยายใส่ ทำแล้วเรียบร้อย ลองชิม อือหือ อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำตาลนิด ใส่เกลือหน่อย ห่อปะเปี๊ยะ กล้วยห่อปะเปี๊ยะ พร้อมชุบไข่ ตอนชุบไข่ก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือค่ะ แล้วก็ตี ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยยาสิทำกินเนี่ย อันเนี้ย แบบเนี้ยนะคะ ครั้งแรก งออยู่
โอ้ยพูดเรื่องเงินน่ะเดือดทั้งคู่เรื่องยี่สิบล้านหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านแล้วพูดเรื่องหัวคะแนน
อือหือ ลูกเดียวได้ตั้ง
แต่เราไม่รู้เราได้คลิปเสียงที่หลุดออกมาแค่นั้นแต่อย่าเพิ่งละสายตาหน้าจอทีวีเหตุการณ์ที่เดือดดาลกลางที่ประชุมมันยังไม่จบไม่จบขนาดไหนเดือดกว่าภูเขาไฟขนาดสจโต้งถึงขั้นประกาศไว้หากใครลงตัดหน้าฟังให้ดีมีคำว่าฆ่ามีคำว่าเลือดมีคำว่าตายเสียงใคร
เจ็ดชิ้นค่ะ อิ่มเลย ดูข่าวไปด้วยค่ะ
ฟังอีกที
ประเทศไทยโหดมากมากมากหนาวค่ะยายเสะใส่เสื้อ หลายชั้นเลย วันนี้ซักผ้าค่ะ สองถุงใหญ่ๆ